สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นนะครับ เย็นวันที่ 4 มกราคม 2568 ท่านผู้ชม อยู่หน้าบ้านพี่สาวนะครับท่านผู้ชม พามาเบิงนะครับ เห็นตาควนหอมๆ ได้เมนูอีหยัง
เมนูเนื้อย่าง
โอ้ ยายอ้วนมักกิน
ยายอ้วนมักกิน
มักเนื้อย่าง
มักเนื้อย่าง
ยายอ้วนมักเนื้อย่าง
เอา นี่ครับ พี่เขยนะ บ่สบายกับไข้แน่แล้ว กินนำหมู่ได้บ่ล่ะพี่ใหญ่
จักยังบ่ลองดู
ลองดูกัน
อันนี้ยายจอยกับหลาน ท่านผู้ชม หลานไผ่กับหลานชาย เอา ลุย บ่าวเฒ่าได้ปลา ได้ปลามาต้ม
ปลา
ก็ได้ปลามาให้พี่สาวนำ ให้เพิ่นนึ่ง
เขียวหวานพร้อม
พร้อม
เนื้อย่าง ไม่กินเนื้อย่าง ยายอ้วนฝันไป ยายอ้วน ฝันไปสนักว่า
ท่านได้ฝัน
ท่านได้ฝัน
ท่านได้ฝัน ยายอ้วนท่านได้ฝัน
เดี๋ยวรอก่อนนะท่านผู้ชมเด้อ นะครับ งวดที่แล้วก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะ
แม่น
9009 ท่านผู้ชม ยายอ้วน
แม่นกับยายอ้วน
เอา งวดนี้จังเอาใหม่อีกนะครับ นี่ท่านได้กลับง่ายดอก พุ้นละ เมื่อได้กลับก็จังจะได้ไปส่งฮอดบ้านพุ้นละ
ฮอดบ้านได้
บ่ไกลนะ ไปแล้วบ่ไกลบ้านยายอ้วน
เจริญศิลป์
อำเภอเจริญศิลป์
ทางลัด
ไปทางลัด
ทางลัดบ่ไกล
ไปทางลัดบ่ไกล
ไปทางตรงมันไกล มาหันไปทางเดียวฮอดนะ
ทางตรงมันไกลเนาะ
ทางก็มา มันบ่ไกล ออกเจริญศิลป์บ่ไกล
เนื้อย่างตลาดบ่มื้อนี้
เออ
ยายอ้วนนี่จิ้มใหม่น้ำจิ้มหลายเด้อ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเห็นว่าท้องไอ้ ท้องเสีย ผู้ท้องบ่ดี
ว่าทำว่าท้องจะโอเค โอเค
เอา เมื่อนั้นเพิ่นกินไปนะ เอ้า เสียงท้องคือกินข้าวหมดมา เสียงท้องเจ้าคือไอ้
ฮ้อน
ใส่หลายทุกคนเลย
เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ จะว่าเห็นคนหอมๆ ได้เมนูหยังน้อหรอก เอานะครับ ไปเบิ่ง มื้อนี้ได้ปลานะครับ ปลามาให้เจ๊ลอตเตอรี่ต้ม ท่านผู้ชมนะครับ จะพาไปรับชมครับ ปู่ไม่ออกนามนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางไปหาปู่แล้วตั้งแต่เช้านะครับ ปู่บ่อยู่นะครับ ปู่เดินทางไปนครพนม แต่ว่าปู่เขียนไว้ให้อยู่ท่านผู้ชม ปู่เขียนไว้ให้แล้วนะครับ เข้ามา 3 งวด เข้ามา 3 งวดติดแล้ว ปู่ไม่ออกนามนะครับ ตั้งแต่บ่าวเฒ่าลงแนวทางของปู่นะครับ ก็ถือว่าเข้ามา 3 งวดติดนะครับ งวดที่ผ่านมา 15 มา 51 นะครับ จะมาตัวกลับเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เข้ามา 3 งวดแล้วนี่นะครับผม คุณนะครับ อยู่ในครัวนะครับ โอ้ อันนี้เป็นตะหนาวคักเถอะนี่ ลูกศิษย์ปู่นี่ หนาวมันบ่
เย็น
เย็น
เย็นแต่ว่ารอ
ปู่เสรี ต้นปีจนว่าปลายปี จนว่าต้นปีกะหนึ่งสองตัวมาตัว
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ โอ้ ไอ้กรวย ไอ้เฉากรวย อ่ะ ท่านผู้ชมไปเบิ่งเจแล้วเฮ็ดเมนูหยัง
ไม่เย็น
เจอกันยามเย็นนะครับ
เอาแม่หมูมันไปเฮ็ดอีหยังเนี่ย
มันเน่าบ่
เอาอย่างคือมาสิงอยู่ต้นหมากชมพู่ระบาดเนี่ย
เอา
มันเน่าบ่
ปาดหมากชมพู่เจ
เนาะพี่แม่
นะครับผม ชมพู่เต็มต้น เจแล้วกำลังอยู่ในครัวอยู่ สวัสดียามเย็นครับเจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รอบสอง
ชุดมันนี่คือชุดเก๋ไก๋เจ
แอปเบลว่าเอฟซีมาจากหัวเจเลย
นะครับ กับจิ๊บ กับไอ้กิ๊บเก๋
จิ๊บกับว่าเท่าใดเดียว
เจ๊กิ๊บเก๋ เอ้าเจ
ฮะ
ช่วงนี้นาบ่แลเด้
มื้อนี้บ่แล
นาบ่แลท่านผู้ชม
มื้อนี้สดใส
แต่ว่าสองมือเมื่อกี้คือเป็นสีลงๆ สีลงๆ ลืมๆ เจ
มันจะเป็นอีหยังบ่าวเฒ่า มันต้องลืม แม่หมูก็นั่งไปท้ายล่างอัน ล่างค่ะ
ว่ามันเฮ็ดอีหยังมุกใหม่มุกใหม่อยู่อันกอบักนาวนะ
มื้อนี้ท่านผู้ชมไปตลาดนะ ได้ซื้อปลาท่านผู้ชมเนี่ยครับ
แม่น
ปลาตัวอ้วนๆ
ปลาอ้วนๆ
บาทนี้บ่ได้ซื้อไอ้คามา ตะไคร้มีอยู่ คิดว่าซื้อมาไว้หลายอยู่ไหม คิดว่ามันจะเหลือ
ปกติเจบ่เคยขาดของครัว ข่ากระเทียมอีหยังเจสิอัดมาเทละโล
เจ ข่าเจอยู่นี่ บ่ยังหรอบ่
ข้านคนอยู่นี่
เจแล้วบ่กล
นั่นเด้ ต้นข่าอยู่ทางหลังนั่นเด้
มีแต่เจบ่กลมัน
ข่าตะไคร้เต็มเฮียน แต่ว่าเจบ่กล
บ่กลบ่เฮ็ด
เจเพิ่นว่าไปอุดหนุนผู้ค้าผู้ขายเพิ่นว่า อุดหนุนกัน
โอ้ย บ่าวเฒ่าเข้าใจ
เจแล้วว่า
อยู่เฮียน
5 บาท 10 บาท 20 บาทก็ซอยกันอุดหนุน ซื้อต่างอุดหนุนกันเจแล้วว่า
ยามมื้อเช้าเต็มหูรถ แม่หมู จักว่าผักบ่อยากก็ได้ซื้อ
ต้มหม้อยังไงเจเนี่ย
แวบปลาค่ะ ให้มันเดือดเดือดก่อน
ต้มน้ำเดือดก่อน เมนูต้มปลามื้อนี้
ต้มปลา
เมนูต้มปลา ท่านผู้ชม เอาเจ นี่แหละ อยู่มุมนี่แหละ อยู่ครัวบ่ลงโปงเปง ปู่ไม่ออกนาม
ให้มันงาม
นะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับ ปู่ไม่ออกนามนะครับ แนวทางปู่มาตกกับสามงวดแล้วเด้
ค่ะ งวดนั่นให้ 12 บอกมา 21 งวดนั่นให้ 83 มา 38 แม่นบ่
งวดที่ผ่านมากับเขาเด้
เข้าค่ะ
เข้าสามงวดแล้วท่านผู้ชม
เข้าสามงวดแล้ว
งวดนี้งวดที่สามนะครับ ปู่ไม่ออกนาม แต่ว่าเลขปู่จะมีประมาณเจ็ดคู่แปดคู่ท่านผู้ชมนะครับ กลับตัวด้วย เข้าสามงวดติด เข้านะครับ
เข้า
15 มา 51 นะครับท่านผู้ชม ลอตเตอรี่ของเจมีคนจองแล้ว
ตัวใดค่ะ
โอเค เอ จากนครพนมเพิ่นให้จองตัวไหนฮะ
05
เอา
กับ39
บ่าวเฒ่าจอง0550เด้อ
ค่ะ
<laughs> จองคือเพิ่นบอกคุณผู้ชมนะครับจอง0550
ค่ะ
นะครับจองอันนี้จองไว้แต่ว่าจังรอเบิ่งฮอดมือ
เดี๋ยว
นะครับ
อ่ะ
ตัวหนึงมีคนจองไป
ตัวใดค่ะ
9119
โอ้แม่หมูจอง 1991
จองไป
มีน่ะ
โอ้ยว่าเจ้าบ่
มีคนจองแล้ว
ว่ามีเท่าไหร่เอา
มีล่ะ
มีคนจองแล้ว
หมดเลย
ค่ะ
ไปเลยจองเอามีคนจองแล้ว
เออมีคนจองแล้ว
เอาลูกค้าจองเอาอย่ามาพี่เจ
บอกคือเบ้าเถาฟังอยู่
อืม
เจแล้วก็มักแต่เอ พี่
อุ้ยหลายคำมากบ้าเถาก็สิ
มาแบ็กกราว แบ็กกราวขั้วมรก
ให้เจ้อยู่ซองนี
นี่
่
มันจะเข้ากับเจ
เออ
เจ
ฮะ
คือเข้ากับเจแล้วพี่เดี๋ยว
มันก็เข้ากับหมอเถอะ
ไปบังมอดำเจพี่น้องเจมอ
หม้อดำแล้วก็หน้าแร่ด้วย
หนาบ่แหล่มือนี่บ่แหล่ท่านผู้ชม
มือนี้บ่แหล่ค่ะรับรองว่าบ่แหล่
สดใสสดใส
มือนี่คือสดใสแต่ว่าสองมือเมื่อกี้ออกสีแหล่ๆเป็นสีหลงหลงลืมลืมๆ
โอ้ยแหล่แห้ง ธรรมดาล่ะคนบ้านๆนี่ยังสิล่ะเดี๋ยวดำเดี๋ยวแหล่ชีวิตไม่ค่า
อืม
จะปีใหม่ปีเก่าก็คือเก่า
ต้องอยู่ขังอันนี้แน่ FC ว่าอยู่ขังขั้วหมอลงโปงเปงให้สมใจย่า
ว่าอย่าไปเขาคักไรอย่าบอกมาแน่
เอาเบ้าเราไว้มันได้พิกัดนี่
โอ้ยช่วยหาเจ้ละ
เอาเจเมนูต้มปลาอย่างเดียว
ต้มปลาค่ะให้หม้อเดือดๆก่อน
เอานะครับ
วันนี้หม้อถึงใจยี่ลี
มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็เดินทางไปหา
ไฟกับกาเนาะ
เดินทางไปหาปู่ไม่ออกนาม บักทั่วแหล่ตัวนี้ ทั่วเขียวปีบ่เจ๊
เขียวปีใหญ่ใหญ่เบาเท่า
ตอนเขาจะเอิ้นบักทั่วแหล่มันบ่
นี่ละสิตำให้กิน
ทั่วแหล่
ตำไส้บกกอก
ตำใส่บักกอก
ค่ะ
ต้มปลาใส่บักกอกมีผักกระแยงบ่
อันบ่ได้ว่าสั่นเพราะเป็นหยัง
ใส่บ่ ต้มปลาใส่บักกอก
ใส่ เฮาใส่ไผ่ตูจักหน่อยก็ได้ดอกกันข้าว
ปุ่นผักอีตู้ผมก็ใส่ไอ้
นี่เด้
ซื้อมาเป็น
แมน
กำหนึ่ง
เดี๋ยวเจ๊เสียนั่น
เอาท่านผู้ชมนะปู่ไม่ออกนามมื้อนี้ไปหาปู่ปู่เขียนไว้ให้แล้วแต่ปู่เขียนใส่กระดาษเป็นน้อยบ่าวเฒ่าได้ถ่ายรูปมาเพราะว่าวันนี้ปู่ไม่อยู่นะครับปู่เดินทางไปนครพนม นะครับอันนี้ปู่อันนี้บ่าวเฒ่า เขียนจากที่ปู่เขียนให้นะครับปู่ไม่อยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าปู่เขียน ไว้ให้นะบ่าวเฒ่ากระทายอยู่ในเครื่องที่บ่าวเฒ่าไทยอยู่นี่ครับผม นะครับมี7คู่ นะครับปู่ไม่ออกนาม91 92 93 95 23 25 03งวดนี้7คู่ท่านผู้ชม นะครับเน้นที่92 95 25 03ตัวเน้นนะครับย้ำว่ากลับตัวด้วย นะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางหยิบจับ ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมได้งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมามา15มา51มาตัวกลับมา3งวดแล้วท่านผู้ชมจะมาแต่ตัวกลับ นะครับอย่าลืมกลับตัวไว้นำปู่ไม่ออกนาม เอานะครับ ชุด 3 ตัว 129 132 325 329 139 359 นะครับ ปู่เน้นหลักร้อยนะครับ เน้นที่หลักร้อย 3 นะครับ 329 กับ 359 ท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ ปู่ไม่ออกนามนะครับ เข้ามา 3 งวดติด เข้ามา 3 งวดติด หม้อเดือดแล้ว
เจ๊ แต่ 2992 มันขึ้นเอาบ่
ยังค่ะ
เอาเบิด
ค่ะ
เอายังอีก เอายังอีก เมาอีก
เอาตัวเดียวนี่ละ
โอ้ เจ๊เราสินั่ง
เอาตัวเดียวนี่ละ
เอ้า
95 ได้บ่ บ่ เอ้า 95 เอา 92 ก็ถือไอ้ตัวเน้นของปู่ไม่ออกนาม
จังว่า
ท่านผู้ชมเพิ่นเน้นที่
ก็เลยถืกใจแฮง
เพิ่นเน้นให้ 92 95 25 03 สี่คู่นี้กลับตัวด้วยนะครับ ปู่ย้ำว่ากลับตัวด้วยเด้อนะครับ มื้อนี้เดินทางไปหาปู่นะครับ ปู่ไม่อยู่นะครับ ปู่เดินทางไปนครพนม ปู่ว่า ไปงานนครพนม แต่ว่าปู่เขียนไว้ให้อยู่นะครับ เขียนใส่กระดาษไว้ให้บ่าวเฒ่า ก็เลยลอกมา ท่านผู้ชมนี่ก็เลยลอกใส่เขียนนี่มานะครับ เขียนใส่มาให้ FC นะครับ
เจ๊บ่ต้องติดเด้อ เดี๋ยวแม่หมูจะดึงเอา สิใส่กำไลมาดึงเอางวดนี้
สิขังคือบ่าวเฒ่าบ่ติ
เอาก็ต้องให้เจ๊ติดตัวเขาจะก็จังมาดึง
แม่น ให้เจ๊ติดไว้ อย่าดึงออกมานะ
อ๋อ เจ๊ดึงเพิ่นจะ
มาดึงเอา
เพิ่นจะใส่หยังวะ จะใส่กำไล
ใส่กำไล
กำไลมาดึง
มาดึงคือบ่าวเฒ่าเด้
โอ้ เพิ่นเห็นว่าบ่าวเฒ่าไอ้ดึงไม่หาหนึ่ง
แม่หมูก็จะดึงเอา 9229 นี่แหละ จ้ะ
มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ไปดึงมาแล้ว ไปพ้ออยู่สว่าง ไปสว่าง จัดมาแล้ว เอามาหมดแผงเลยตัวนั้น
ได้ตัวใดบ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่าไปเอามา 1661
เอฟซีเพิ่นว่าอยู่เด้
เออ
จักเอาตัวใด อันมีแต่ไว้ เอาไว้ในใจ บ่บอกเอฟซีจักเทื่อ เพิ่นว่า
เอ้า บ่บอกจังไหน งวด 1551 กับบ่าวเฒ่ากระดึงให้เบิ่งอยู่ อยู่แผงเจ
นะ ไปอันนั้นนะ ว่ามีตัวในใจเพิ่นว่า
บ่ อยู่แผงเจนะเจ งวดที่แล้วบ่าวเฒ่าลงหยิบลอตเตอรี่ตัวไหนก็ลงให้เบิ่งเด้
เอาค่ะผู้ชม
แต่งวดนี้ มื้อนี้บ่าวเฒ่าเพิ่งไปหยิบมา
จ้ะ
แผงเพิ่นหัวตะมา
ใหม่ๆ เลย
ใหม่ๆ มื้อนี้ไปสว่างมา แผงเพิ่นลงก็ได้หยิบเลย เอาหมดเลย
ดึงเอาอย่าง
1661 ตัวนี้เอาหมด ได้มาอย่างละสี่ใบ ได้มาแปดใบ เพิ่นมีแค่นั้น
จ้ะ
เออ
เอาค่ะผู้ชม
เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจออีกรอบ ปู่ไม่ออกนามนะครับ ย้ำว่านะครับ แนวทางของปู่มาตัวกลับ ท่านผู้ชมอย่าลืม
เออ แม่น
กลับตัวด้วยเด้อนะครับผม อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ 91 92 93 95 23 25 03 ปู่เน้นสี่คู่ 92 กับ 95 25 03 สี่คู่นี้กลับตัวด้วยนะครับ นะครับ ชุด 3 ตัวปู่เน้นหลักร้อย 3 นะครับ เน้น 329 กับ 359 ท่านผู้ชม เอา กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ
แม่น
เข้ามาสามงวดแล้วท่านผู้ชม
นี่งวดที่สี่
นี่จะเป็นงวดที่สี่บ่นะครับ เอา ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม ค่ะ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับผู้ชม
เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีครับ
ค่ะ